คนสนิทครูเต้ยเล่าอีกมุมหลังถูกดราม่าเอาเวลาไหนสอนนักเรียนค่ะมีประเด็นดราม่าไม่เว้นแต่ละวันเลยแหละค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มสุดหล่ออย่างครูเต้ยหรือเต้ยอภิวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนเพจดังออกมาแฉว่าครูเต้ยนั้นคบซ้อนล่ะค่ะและมีโลกถึง2ใบทั้งที่ครูเต้ยมีแฟนอยู่แล้วนั่นก็คือชื่อว่าหนิงแต่กลับไปคบซ้อนกับคนที่ชื่อขนมล่ะค่ะโดยครูเต้ยได้ยืนยันไปแล้วว่าตนเองนั้นเลิกกับหนิงแล้วค่อยมาคบกับน้องขนมโดยเมื่อวันที่ 19 เมษายนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของครูเต้ยที่มีการไลฟ์ผ่านกลุ่มคนรักครูเต้ยไม่ใช่กลุ่มสาธารณะค่ะเป็นกลุ่มที่เขาใช้เฉพาะแฟนคลับกันซึ่งในคลิปนั้นครูเต้ยก็ร้องไห้อย่างหนักล่ะค่ะพร้อมทั้งยังบอกว่ารักขนมมากผมรักขนมมากรักน้องเขามากผมเสียใจที่น้องคิดแบบนี้ผมไม่โกรธที่น้องคิดครับเพราะน้องคงจะอึดอัดจริงๆที่เจอกับสถานการณ์เรื่องนี้แต่น้องไม่บอกผมจนเมื่อวานบอกผมว่าถ้าผมกลับไปคบกับน้องนอจุดน้องก็คงกลับไปอยู่บ้านไม่มาอยู่ช่วยงานผม โดยเมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์ก็ได้มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยแล้วค่ะว่าครูเต้ยรับงานร้องเพลงแทบทุกวันแล้วเอาเวลาที่ไหนไปสอนหนังสือกันอย่างไรก็ตามก็ได้มีแฟนคลับครูเต้ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าครูเต้ยยังคงสอนหนังสือตามปกติแถมยังร่วมกิจกรรมที่งานโรงเรียนอีกด้วยล่าสุด Facebook คนสนิทครูเต้ยได้ออกมาโพสต์อธิบายความจริงที่ครูเต้ยนั้นถูกชาวเน็ตต่อว่าไม่ทำหน้าที่ของครูแถมยังรับงานคอนเสิร์ตทุกวันโดยโพสต์ระบุข้อความว่าพี่แป๋งฮัลโหลอาจารย์จองตั๋วเครื่องบินมางานพรุ่งนี้หรือยังครับครูเต้ยก็ตอบว่ายังครับอ้ายเดี๋ยวผมต้องดูทางโรงเรียนมีกิจกรรมช่วงเย็นไหมถ้ามีก็อาจจะได้ไปรอบค่ำๆหน่อยถ้าไม่มีก็ออกไปปกติครับจองไปกลับเลยใช่ไหมใช่ครับแสดงเสร็จแล้วแวะอาบน้ำที่พักสักครู่ให้พ่อลินไปส่งสนามบินเลยครับต้องบินกลับรอบเช้ารอขึ้นเครื่องตอนตี 5กลับมาให้ทันสอนใครมารอรับที่สนามบินล่ะเดี๋ยวผมจอดรถไว้ที่สนามบินแล้วก็เดี๋ยวขี่กลับมาเอาครับโอ้ยอมใจอาจารย์เลยจริงๆเอาสู้ๆยอดค่าเครื่องลงไว้เลยเด้อนี่ก็คือบทสนทนาที่ทางด้านครูเต้ยได้คุยกับคนที่ชื่อแป๋งล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าทำให้เราได้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของครูเต้ยล่ะค่ะ